สนับสนุนโดย ยาสีฟันไฮเฮิร์บเดย์แอนด์ไนท์แคร์
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ลามีน่า ฟิล์มกรองแสงคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งในใจคุณ บัตรเดบิต K-Max Plus จากธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ primetime กับเทพชัยนะครับเราพบกันทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กับเรื่องของคดีพระธัมมชโยนะครับแล้วก็แน่ใจได้เลยนะครับว่าเราจะอยู่กับเรื่องนี้อีกนานทีเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแน่ชัดก็คือว่าเวลาผ่านมาแล้ว5วันนะครับหลังเส้นตายให้พระธัมมชโยนั้นเข้ามอบตัวในคดีฟอกเงินและรับซื้อของโจร แต่ว่า สิ่งที่ไม่มีใครตอบได้ก็คือว่า DSI จะดำเนินการยังไงต่อไป แต่ว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่ค่อนข้างจะแน่นอนที่สุดในขณะนี้ก็คือว่าเราคงจะไม่ได้เห็นปฏิบัติการการบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวพระธัมมชโยในวัด ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาแสดงความเห็นว่าคดีนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรีบในการดำเนินการ มหาเถรสมาคมที่หลายคนคาดหวังว่าจะช่วยคลี่คลายคดีนี้ด้วยการใช้อำนาจกดดันให้พระธัมมชโยออกมามอบตัวก็หลีกเลี่ยงที่จะรับภาระนี้ด้วยการอ้างว่าเรื่องนี้ไม่อยู่ในวาระการประชุมวันนี้
การประชุมครั้งนี้มีวาระของพระธัมมชโยอยู่ด้วยไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีมาครับ
แล้วได้มีการพูดถึงกันบ้างไหมคะว่า
ไม่มีครับไม่มีเลย
ดีเอสไอมาประสานทางพศหรือยังคะเรื่องที่จะให้ประสานเข้าเจรจา
ไม่มีครับ
ไม่มีหนังสือมาถึงพศเลยเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง ยืนยันอีกครั้งว่าการดำเนินการกับพระธัมมชโยต้องเป็นไปอย่างรัดกุมตามขั้นตอนของกฎหมายและต้องทำการขออนุมัติหมายค้นจากศาลก่อน DSI ได้ประสานกับพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเพื่อขอเข้าพบหารือกับพระทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายด้วย แต่พันตำรวจเอกไพศิษฐ์ไม่สามารถยืนยันได้ว่าพระทัตตชีโวพร้อมจะให้เข้าพบเมื่อไหร่ ขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความเห็นว่าการดำเนินการจับกุมพระธัมมชโยนั้นไม่จำเป็นต้องเร่งรีบและทราบว่าคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์กำลังพูดคุยเพื่อหาทางออกอยู่ พลเอกประยุทธ์ยังเรียกร้องให้ประชาชนพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ถ่องแท้ โดยดูความเป็นมาและไม่ควรมองว่าใครกำลังรังแกใคร พลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณชัดเจนวันนี้ว่าจะไม่ใช้อำนาจพิเศษในการคลี่คลายคดีนี้ เพราะมีความเป็นห่วงต่อผลกระทบที่จะตามมา และยืนยันว่าได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรม DSI และฝ่ายความมั่นคงดำเนินการอยู่
ก็พูดคุยเขาไปพูดคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวก็ผลจะไม่ออกมาเลยผมยังไม่ทราบเลยเขาคุยว่าอะไร อย่าไปเร่งรัดอะไรเขามากนักอะนะเดี๋ยวเขาทำได้เองอะ สำคัญคือประชาชนก็ต้องที่เป็นไทยพุทธนะก็ต้องมาพิจารณาอย่างถ่องแท้ดูว่าอะไรมันเป็นยังไงนะ ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะอย่ามองว่าไปรังแกใครอย่ามองประเด็นนั้น ประเด็นว่ามันเริ่มมาจากคดีไหนมันเริ่มจากคดีทุจริตไม่ใช่หรือ
ก่อนหน้านี้ DSI ได้ส่งหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี มหาเถรสมาคม และสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วง เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นเจ้าคณะปกครองทางสงฆ์ตามลำดับชั้น เพื่อขอให้ดำเนินการกับพระธัมมชโย แต่ล่าสุดวันนี้มหาเถรสมาคมก็ไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณา วันนี้ DSI ยังยืนยันในการที่จะเดินหน้ากับแผนการเดิม 5 ขั้นตอน ในความพยายามที่จะจับกุมพระธัมมชโย ซึ่งรวมถึงการรอประสานขอเฮลิคอปเตอร์ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขึ้นบินสำรวจพื้นที่รอบวัดพระธรรมกาย การมอบหมายจับให้ตำรวจและฝ่ายปกครอง หากพบตัวก็สามารถเข้าจับกุมได้ทันที การทำหนังสือถึงฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ทุกระดับ ตั้งแต่มหาเถรสมาคมให้ดำเนินขั้นตอนตามพรบสงฆ์ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชา และล่าสุดวันนี้ที่วัดพระธรรมกายก็ยังคงมีศิษย์วัดประมาณ 5,000 คน ปักหลักปฏิบัติธรรมให้กำลังใจกับพระธัมมชโย ท่านผู้ชมครับมีรายงานล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าประมาณสัก1ชั่วโมงที่แล้วอธิบดี DSI คุณไพศิษฐ์ได้พบกับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี หารือเรื่องคดีของพระธัมมชโยนะครับและที่ประชุมก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า คดีนี้มีหลักฐานมีข้อมูลชัดเจนที่จะให้กระบวนการจากนี้ไปนั้นเป็นการดำเนินการโดยคณะสงฆ์นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุด